สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาลงทะเบียนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ให้ชมกันนะคะ อันนี้คือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ในมือถือนะคะ ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เดี๋ยวแม่โบจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ เมื่อเข้ามาหน้านี้เขาก็จะให้เราใส่ข้อมูลส่วนตัวของเรา เช่น เลขบัตรประชาชน หลังเลขบัตรประชาชน ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วก็อีเมลของเราค่ะ เมื่อกรอกครบแล้วนะคะ ก็กดไปที่ตรวจสอบค่ะ ก็จะเข้ามาหน้าข้อมูลการติดต่อนะคะ ตรงนี้ก็ให้เราใส่ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ก็จะมีที่อยู่ปัจจุบันแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลอื่นๆ อันแรกนะคะก็จะเป็นกลุ่มอาชีพ กดเข้าไปก็จะมีอาชีพต่างๆนะคะ ก็เลื่อนหาอาชีพที่เราทำอยู่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นรายได้โดยเฉลี่ยต่อเดือน ก็เลือกเอานะคะว่ารายได้เราอยู่ประมาณไหนนะ บรรทัดต่อมาก็เป็นสภาพร่างกายนะคะ ก็เลือกว่าปกติหรือว่าพิการเนาะ ต่อมาก็จะเป็นรูปแบบการจ่ายเงินสมทบนะคะ อันนี้ก็ให้เราเลือกนะคะว่าเราเนี่ยจะจ่ายเงินต่อเดือนเท่าไหร่ ก็มี เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย สามร้อย นะคะ สะดวกใจเท่าไหร่ก็จิ้มเลือกได้เลยและสุดท้ายนะคะก็ให้เราเลือกสำนักงานประกันสังคมที่เราสะดวกหรือว่าอยู่ใกล้นะคะ ด้านล่างนะคะก็ติ๊กไม่ใช่แล้วก็จิ้มไปที่ลงทะเบียน ก็จะขึ้นเงื่อนไขและข้อตกลงนะคะ อ่านจบแล้วก็ติ๊กถูกที่สี่เหลี่ยม แล้วก็กดยอมรับค่ะ กดยืนยันนะคะ แล้วก็จะเสร็จขั้นตอนการลงทะเบียนแล้ว แต่ยังไม่สมบูรณ์นะคะ เราจะต้องไปจ่ายเงินสมทบงวดแรกก่อน ก็ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส บิ๊กซี โลตัส อะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้แถมให้เลย เป็นการเช็คว่าชื่อของเราเนี่ยอยู่ในประกันสังคมแล้วหรือยัง เดี๋ยวแม่โบจะแนบลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปให้เหมือนกันนะคะ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ ก็ให้เรากดไปที่สมัครสมาชิก แล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานำเลขบัตรประชาชนของเรา แล้วก็รหัสผ่านที่เราสมัครสมาชิกผู้ประกันตนไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะมาใส่ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วก็จะเห็นรายละเอียดผู้ประกันตน อันนี้ก็จะมีเลขบัตรประชาชน เพศ ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ยังมีบอกด้วยนะคะว่าเราเคยทำประกันสังคมมาตราไหนไว้บ้าง เลื่อนลงมาก็จะเห็นมาตรา สี่สิบ สถานะเนี่ยก็คือรอชำระเงินงวดแรกอยู่นะคะ ก็ต้องไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับมาเช็คอีกทีค่ะ แม่โบก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ